สถานทูตจีนออกแถลงสถานการณ์ปมดราม่า แฮชแท็ก nnevvy ชี้จีนไทยพี่น้องกัน จากกรณีชาวเน็ตไทยและชาวจีนปะทะกันผ่าน Twitter ทำให้ แฮชแท็ก nnevvy ซึ่งเป็นชื่อบัญชี Instagram ของแฟนสาวนักแสดงดาวรุ่ง ไบร์ท วชิรวิชญ์ นักแสดงหนุ่มจากซีรีส์ เพราะเราคู่กัน Together the Series ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง และลุกลามจากเรื่องที่ไม่พอใจที่ดาราหนุ่มมีแฟนกลายเป็นดราม่าระดับประเทศ ล่าสุด Facebook Fanpage Chinese Embassy Bangkok สถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำประเทศไทย ได้เผยแพร่แถลงการณ์จากโฆษกสถานเอกอัครราชทูตจีน ประจำประเทศไทย เป็นสามภาษา มีทั้งจีน อังกฤษ และไทย เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว โดยระบุว่า โฆษกสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย แถลงการเกี่ยวกับความคิดเห็นต่อประเทศจีนบนโลกออนไลน์ในช่วงนี้ ดิฉันสังเกตพบว่าในช่วงนี้มีการแสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์ของทั้งประเทศจีนและประเทศไทย ก่อนอื่น ดิฉันขอเน้นย้ำว่า หลักการจีนเดียว เป็นหลักการที่ไม่ต้องสงสัย ฝ่ายจีนยืนหยัดคัดค้านบุคคลใดที่แสดงความคิดเห็นที่ผิดพลาดต่อหลักการจีนเดียว ไม่ว่าจะสถานการณ์ใดก็ตาม ในขณะเดียวกัน ขอชี้ให้เห็นว่า หลักการจีนเดียวเป็นจุดยืนที่รัฐบาลไทยและประชาชนชาวไทยยึดมั่นมาเป็นเวลานาน ความคิดเห็นส่วนบุคคลบนโลกออนไลน์ สามารถสะท้อนอคติและความไม่รู้ของตนเท่านั้น แต่ไม่สามารถแสดงถึงจุดยืนที่มั่นคงของรัฐบาลไทย และความคิดเห็นกระแสหลักของประชาชนชาวไทยได้ คนบางกลุ่มบนโลกออนไลน์ ใช้โอกาสนี้ทำให้เรื่องขยายใหญ่โตลุกลามออกไป พยายามวางแผนมุ่งร้าย ยุแยง เพื่อทำให้ผู้คนเข้าใจผิด ซึ่งความคิดนี้จะไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน มิตรภาพระหว่างจีนไทยมีมาช้านาน จีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน เป็นคำบรรยายที่แท้จริงของความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการเงินในเอเชีย หรือแผ่นดินไหวเมืองหวนชวนในประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นสึนามิในมหาสมุทรอินเดีย หรือการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในวันนี้ก็ตาม จีนและไทยและประชาชนทั้งสองประเทศ ต่างก็ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ร่วมฟันฝ่าความทุกข์ยากนี้ไปด้วยกัน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงประเพณีอันดีงามระหว่างทั้งสองประเทศที่ช่วยเหลือเผื่อแผ่กัน ในขณะที่ต่างฝ่ายต่างก็ลำบาก ในช่วงที่ตึงเครียดที่สุดของการต่อต้านการแพร่ระบาดของจีน พระบรมสานุวงศ์ รัฐบาล และทุกแวดวงสังคมในไทยได้ให้การสนับสนุนอันมีค่าแก่จีน เมื่อสถานการณ์แพร่ระบาดของจีนเริ่มดีขึ้นเป็นครั้งแรก แม้ว่าจีนเองจะมีแรงกดดันอย่างยิ่งจากกรณีโรคระบาดย้อนกลับมาอีกครั้ง รัฐบาล ผู้ประกอบการ ตลอดจนแวดวงสังคมของจีน ต่างก็ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือฝ่ายไทยอย่างสุดความสามารถ ประชาชนของทั้งสองประเทศต่างก็ซาบซึ้งใจอย่างยิ่ง ไวรัสไม่มีพรมแดน ยิ่งไม่มีบาปดั้งเดิม การเผชิญกับการแพร่ระบาดของโรค การจับมือกันรับมือเป็นวิธีเดียวที่ถูกต้อง พวกเราเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า มิตรภาพอันยาวนานระหว่างจีนไทยนั้น จะสามารถผ่านบททดสอบการแพร่ระบาดของโรคนี้ไปได้ หลังจากประสบการณ์ในครั้งนี้ มิตรภาพที่แสนพิเศษดังคำกล่าวที่ว่า จีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน จะสามารถเปล่งพลังที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งมากขึ้น